เพราะเดี๋ยวพอช่วงประกอบพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยมอบกระบอกมะขามที่บ้านของที่ เป็นพื้นที่เหรอ แต่นี้ผมก็
สมมตินะดู
บริษัทมาทำให้แล้ว
รับ
เสริม
มือนะ
10,000 กว่าบาท
มือขวารับแถวขวาทหาร จัดหน่อย แถวหนึ่งสอง เพราะเรามาร่วมกิจกรรมร่วมเป็นทั้งหมู่บ้านของเราเลยใช่ไหม
และลูกหลานทุกคน วันนี้นับเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่ง นะครับที่ท่านในด่านศุลกากรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายคำนับ ภูมิภา บุญจริเล พุทธเจ้าขอสาธุดี มหาราชา ข้าบรมราชันกัลลา แปร เราจะเปล่งเสียงทรงพระเจริญพร้อมกันฟังทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ นั่ง ในช่วง แถวต่อไปลุกตามมาเลยลูก
ยังเล็กนะครับแต่ รู้สึกว่า เด็กๆทุกคนเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงมากนะครับอยู่ในระเบียบวินัย เด็ก ซึ่งพื้นที่ 25 ไร่เนี่ยจะเป็นทั้ง ที่จะไว้เป็นอาหารของเรานะครับก็ขอให้ทุกคน
<laughs>
ยัน